มาจ้า มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนลานสตาร์ทเนาะจ้ะเนาะ ซื้ออันใหม่มานี่จ้ะ พอได้มาแล้ว เฮาก็จะมาเปลี่ยนเนาะจ้ะ อันเก่ามันใช้บ่ได้ เฮาก็มาเทียบกันสองอันมันคือกันบ่ ตัวเก่ากับตัวใหม่เนาะ นี่จ้ะ เป็นตัวใหม่ที่ซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ มันก็ดึงได้ประมาณนี้จ้ะ ไอ้ตัวที่มันมากับเครื่องจ้ะ มันดึงแล้วมันก็บ่หมุนกลับเนาะ สปริงมันบ่แล่นหลบ ก็เลยได้สั่งซื้อตัวใหม่มา เฮาก็สิมาประกอบใส่เครื่องตัดหญ้าของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดหญ้าให้งัวมาสองสามมื้อแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาต้องรอฝาสตาร์ทใหม่เนาะ เพื่อเขาจะส่งมาให้ก็สองสามมื้อแล้วจ้ะ เฮาก็มาประกอบกันเลยจ้า ต่อไปเฮาก็ยก เรามาก็มาลองมันก่อน เอาฝาครอบเข้าไป เข้าได้บ่ ลองมันก่อน มันแน่นยัง ลองดึงเบิ่งจ้า ลองดึงเบิ่ง มันเข้าล็อกบ่ ดึงเบิ่งแล้ว ดึง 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 ดึงอีก ดึงอีก จากนั้นก็ดึงแล้ว เฮาก็มาลองใส่อีก ใส่หลบไปหลบมา มันบ่พอหยังเนาะ ลองเอามือจับเข้าไป เฮ็ดผู้เดียวแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดคนเดียวเลย ซ่อมเลย ประกอบเองเลยจ้ะ ก็ดึง ดึง ดึงเบิ่งอีก มันคาอิหยังเนาะ รอบต่อไป ก็ลองมันเอียงเครื่องเบิ่งก่อน ใส่ได้บ่ ประกอบนี่ก็ประกอบดนอยู่จ้าพี่น้อง ดนดน ดนจนได้ตัด ตัวมันดนนี่มันตัดถิ่มเลยจ้า ตัดต่อใหม่เนาะ นี่เฮาก็มาย่อเอาใกล้ๆ พอใส่แล้ว เฮาก็มาลองใส่น็อตเบิ่งจ้า น็อตใส่ตัวใดเนาะก่อนเนาะ ตัวยาวนี่ก็สิใส่ตัวข้างล่างนี่ล่ะ ใส่ลองเบิ่ง บ่เคยประกอบคือกันจ้าพี่น้อง ลองประกอบให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าเฮาก็เฮ็ดได้คือกัน แค่เครื่องตัดหญ้าเฉยๆ ประกอบเข้าไปซื่อๆ หมุนหมุนหมุน เวลาที่หมุนน็อตใส่อันนี้ก็ดนคือกันจ้ะพี่น้อง มันบ่เข้าร่อง เข้าฮูเก่ามันเนาะ มันบ่ท่อกัน ก็เงี่ยงหน้าเงี่ยงหลังเพื่อจะได้ พอได้แล้วเฮาก็ดึงเบิ่ง นี่แล้ว ยังบ่ทันอันเบิดอยู่ น็อตข้างล่างก็มีอีกสองโตพุ้น เงี่ยงข้างใส่คือเก่า แล้วเบิ่งเฮาก็หมุนหมุนหมุน มันมีสองตัวเนาะ หมุนข้างนี้แล้ว ก็สิไปต่ออีกข้างหนึ่งเนาะ เฮ็ดเฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคนเดียวล่ะ มันก็บ่ยากปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นเครื่องพังในเครื่องเนาะ นี่มันแค่เฮาเอาฝาสตาร์ทมาเปลี่ยนซื่อๆ เนาะ เฮาก็ใส่ประกอบไปคือเก่า อีกข้างหนึ่งเฮาก็แยกอีกข้างหนึ่ง เอาใส่อีก แล้วก็หมุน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  หมุนไปหมุนมา หมุนจนแล้วพุ้นละ จนได้ที่พุ้นละ จนแน่นพุ้น พอได้แล้วก็ลองดึงเบิ่ง ดึงอย่างแรงเลย มันคือบ่ติด อ้าว ลืมเปิดเครื่อง มารอบใหม่ อ้าว ติดแล้ว อ้าว ลองเบิ่งอีก ห่วย มันบ่ติด เมื่อย มันเมื่อยก็เซาพัก ก็เลย โอ๊ย น้ำมันมันบ่มีบ่ ก็เลยไปเติมน้ำมันก่อนจ้าพี่น้อง ก็เลยได้ชวนลูกชวนหลานมาตัดหญ้าคือเก่าจ้า ได้แล้วเฮาก็มาตัดหญ้าให้งัวเนาะ เพราะว่างัวเฮาบ่ได้กินหญ้ามาหลายมื้อแล้วจ้า ตัดหญ้าตัดข้าวตัดนำกันเลยจ้าพี่น้อง นี่คือข้าวกับหญ้าก็อยู่นำกัน เครื่องเฮาก็ได้แล้ว เฮาก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่าจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า